ขอต้อนรับสู่เทรกเตอร์โอมครับวันนี้ผมอยู่ที่อมตะซิตี้ชลบุรีครับโรงงานประกอบรถเทรกเตอร์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการประกอบรถเทรกเตอร์นะครับว่าแต่ละคันที่เราเอามาใช้งานเนี่ยมันต้องผ่านการผลิตและเทคโนโลยีดีๆอะไรที่ล้ำสมัยบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับทุกคนไป เข้ามาถึงก็มีลูกของเราเลยเนี่ยคนดังคนดังมาที่เนี่ย ดังเดินแบบนี้ต้องเดินปิดหน้าแล้ว โดนดึงเสื้อ
เอฟ ซี เยอะ
มึงมาจากไหน
และที่นี่ก็คือโรงงานประกอบและผลิตรถแทรกเตอร์คูโบต้าและรถเกี่ยวนวดข้าวที่วางขายในประเทศไทยและส่งออกไปต่างประเทศทั่วโลกเลยนะครับซึ่งผมก็ได้รับเกียรติจากทางคูโบต้าให้เข้ามาเยี่ยมชมสายการผลิตซึ่งบอกเลยครับว่าผมตื่นเต้นมากๆเรามาเริ่มกันที่สายการผลิตของรถแทรกเตอร์เลยนะครับซึ่งที่นี่จะผลิตรถแทรกเตอร์รุ่น B Series L Series เอ็ม ยู Series แล้วก็ชุดส่งกำลังนะครับ อย่างแรกที่ผมประทับใจเลยเมื่อเข้ามาถึงนะครับก็คือที่นี่เขาใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยบวกกับ เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยในการผลิตซึ่งรถแทรกเตอร์หนึ่งคันเนี่ยใช้เวลาประกอบเพียงแค่สองนาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับสุดยอดมากๆอย่างเช่นหุ่นยนต์ เอ จี วี ตัวนี้นะครับที่คอยลำเลียงชิ้นส่วนอะไหล่ไปจุดต่างๆของลายการผลิตซึ่งมีความแม่นยำสูงมากๆหรือแม้แต่งานพ่นสีนะครับที่นี่ก็ใช้ robot ในการพ่นผมนี่หายสงสัยเลยครับว่าทำไมสีของรถคูโบต้าถึงได้สวยและติดทนนานแบบนี้ และอีกระบบหนึ่งนะครับที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือระบบ interlock นะครับที่เข้ามาช่วยตรวจจับไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการประกอบรถแทรกเตอร์หนึ่งคันเนี่ยมีน็อตมากกว่าหกร้อยจุดเลยนะครับระบบ interlock ก็จะเข้ามาช่วยตรวจสอบว่าน็อตทุกตัวได้ถูกขันอย่างครบถ้วนแล้วหรือแม้แต่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับก็ตรวจจับด้วยระบบนี้ด้วยเช่นกันเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการประกอบซึ่งมั่นใจได้เลยครับว่าที่นี่มาตรฐานโรงงานจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆและผมก็ได้มีโอกาสทดสอบระบบ interlock นี้ด้วยตัวเองนะทุกคนรู้ไหมครับว่าน็อตหนึ่งตัวเนี่ยเราต้องตรวจสอบกันถึงสี่รอบนะครับ
ถ้าเราทำไม่ครบขั้นตอนเนี่ย
ระบบนี้ก็จะหยุดลายการผลิตเพื่อให้ทีมผู้ประกอบได้เข้ามาตรวจสอบและแก้ไขนะครับเรียกได้ว่าแต่ละจุดเนี่ยไม่มีความผิดพลาดในการประกอบรถแทรกเตอร์เลยนะครับแหมเทคโนโลยีเขาล้ำสมัยจริงๆ หลังจากที่ประกอบเฟืองท้ายเครื่องยนต์และเพลาหน้านะครับเขาก็จะเอารถไป test ใต้น้ำนะครับเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าตัวรถเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมก่อนที่จะประกอบสายไฟและพวก body ต่างๆนะครับ ผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมรถคูโบต้าที่ปั่นนาน้ำลึกๆเนี่ยถึงไม่เกิดความเสียหายต่อชิ้นส่วนภายในเลยนะ เรียกได้ว่าลุยนาน้ำได้อย่างมั่นใจเลยครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การ test ระบบไฮดรอลิกนะครับพวงมาลัยระบบแขนยก เพื่อให้แน่ใจว่าทุกระบบทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก่อนจะนำรถขึ้นไป test บน dyno อีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจเช็ครอบสุดท้ายก่อนที่จะติดสติกเกอร์ผ่านการผลิต แล้วก็นำรถไปเก็บยังโกดังนะครับ
อันนี้เพิ่งเสร็จจากเตาเลย
อ่า
ออกไปแล้วนะ
เป็นไงบ้าง
จะบอกว่าเป็นไงบ้างเอาเอาเริ่มจากทางนี้ก่อน
ผมเหรอ
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมปิดไมค์ให้
ขั้นตอนการผลิต
สุดยอดมากที่เขาใช่ขอขอแล้วนะไม่แต่ละ
เออแต่ละขั้นตอนเนาะ อืม
ได้ไหมได้ไหม
ขั้นแต่ละขั้นตอนนี่คือเขาแบบละเอียดมากนะพี่โอมเนาะ
อืมอืมอืม
ขันน็อตแต่ละตัวเนาะต้องใช้แบบเทคโนโลยีที่ล้ำมากนะเข้ามาช่วย
อันนี้เขาเรียก interlock
นั่นแหละภาษาบ้านผมอืมครับ
ภาษาอังกฤษเรียก interlock อ่า ของผมน่าจะเป็นในเรื่องของ security เอ้ยไม่ใช่ security นะ
ภาษาไทยได้ไหม
เรียก quality ก็คือเรื่องของอ่ารายละเอียดปลีกย่อยแล้วก็การควบคุมคุณภาพของเขานั้นถือว่ามาตรฐานญี่ปุ่นจริงครับ
อืม
ขาย
อะไรนะพี่โอมถามใหม่ดู
อะไรปะอะไรเขาดีปะ
อะไร
อะไร อะไรเขาอะ
ไม่หลังที่เราเข้าไปในไลน์ผลิตเมื่อกี้เป็นไงบ้างหลังจากที่ดูทุก
ได้มาตรฐาน
ก็
ขั้นตอนของการผลิตอ่ะ
ขั้นตอนเขาทันสมัยมากครับเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีควบคุมทุกอย่างเลย
อืม
ก็เรียกว่าไม่มีการผิดพลาดแน่นอนนะครับจากที่ผมเข้าไปดูมานะครับ
อืมตรงนี้ก็เป็นลายผลิตของรถแทรกเตอร์
เออใช่ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูลายผลิตของรถเกี่ยวกันอีกทีหนึ่งในฝั่งนู้นทุกคนนะไปสุดยอดเยี่ยมมาก
ใช่
เรามาดูทางด้านของรถเกี่ยวกันบ้างนะครับ ที่นี่ก็จะผลิตรถเกี่ยวรุ่น
ดี ซี เจ็ดสิบ
ถึง ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ก็จะมีทั้งรุ่นรองกระสอบ และก็รุ่นถังเก็บข้าวนะครับ หรือแม้แต่เจ้าตัว Air Cabin นะ ก็ผลิตที่นี่ครับ มันเป็นครั้งแรกครับที่ผมได้เห็นการประกอบรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า ผมนี่ทึ่งกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยของเขามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมหรืองานสีนะครับ ที่นี่เขาก็ใช้ robot ในการผลิต ซึ่งบอกตรงๆเลยครับ ผมก็ไม่ชำนาญในด้านรถเกี่ยวนะครับ แต่ผมกล้ายืนยันได้เลยครับว่าทุกขั้นตอนการประกอบของเขาประณีตใส่ใจ และได้มาตรฐานโรงงานจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆครับไม่ง่ายครับกว่าจะได้รถเกี่ยวหนึ่งคันเนี่ยต้องเช็คแล้วเช็คอีกตรวจแล้วตรวจอีกเรียกได้ว่าไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับ
เมื่อกี้เราก็เข้าไปดูในลายผลิตของรถเกี่ยวนะฝั่งนี้นะอ่าเป็นไงบ้างพี่บอย
ใช่ สุดสุดสุดยอดมาก
อืม
คิว ซี รายละเอียดในเรื่องของความปลอดภัยเอ่ยการผลิตการประกอบที่ว่าใช้เวลารถเกี่ยวใช้เวลาแค่เจ็ดนาทีต่อคัน
ใช่ อืม อ่าเร็วมาก
อุ้ยคันหนึ่งประกอบเจ็ดนาที
ใช่ เทคโนโลยีที่ใช้นี่สุดยอดนะล้ำหน้ามากนะ
เออมีทั้งเจ้าน้อง robot ที่คอยแบบว่าขนย้ายอ่าเจ้าตัว
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะไหล่และอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวโครง
อืมอืมอืมใช้ robot ใช่
โครงใหญ่ตัวถังเขาเรียกตัวนวดข้าวเออไอตัวตัวเกียวอันเนี้ย
อืม ใช่ กว่าจะเป็นรถเกี่ยวหนึ่งคันนี่หลายขั้นตอนนะ
ใช่เรื่องสีอีก
เออหลายขั้นตอนใช่ใช่
สีเขาก็ robot พ่นนะอาจจะมีคนบ้าง
แต่ทุกจุดที่เขาผ่านมาคือพิถีพิถันนะมาตรฐานเขาดีเอ่อถ้าน็อตขาดไปตัวเดียวเนี่ยคือผลิตต่อไม่ได้
ใช่ คือถ้าสมมุติว่าเราขันเข้าไปไม่ครบองค์ประกอบของเขาไม่ว่าจะขันตอนแรกคือขันน็อตเข้าไปเฉยๆ
อืมใช่ใช่ อ่า
รอบสองขันปอน
อืม
รอบสามก็คือเช็คคีม
อืม
รอบสี่คืออ่าเป็นเช็คน็อตเป็นการอ่าขีดขีดน็อต mark น็อต
ใช่ใช่
อันเนี้ยถ้าไม่ผ่านทั้งขั้นตอนพวกเนี้ยของเขา
อืม อืม
มันจะไม่สามารถออกจากระบบการผลิตได้เลย
อ่าจะไม่เดินมาต่อได้กว่า
แล้วมันจะไม่อนุญาตระบบจะไม่อนุญาตให้ผ่านการ
อืม อ่า
ผลิตออกไปจากโรงงานครับ
เรียกได้ว่าพิถีพิถันแล้วก็มาตรฐานสูงกว่าจะออกมาในคันแล้วก็ข้างหลังนี่ก็คือเป็นรถเกี่ยวที่ประกอบเสร็จแล้ว
ใช่ ใช่ครับอันนี้สดจากเตาเลยทุกคนอันนี้คือ
อ่า อ่า
ประกอบเสร็จปุ๊บขับ test
อืม
test มี test มีอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็มาจอดตรงนี้แล้วก็
ใช่
จอดตัวนี้นะครับไม่ใช่จอดอยู่ตรงนี้ถาวรนะก็คือจะเอาเข้าไปโกดังเก็บ
อืม ใช่ใช่
ตัวรถเกี่ยวนั่นเอง
และนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับของโรงงานการผลิตรถแทรกเตอร์ที่นี่ก็คือรถแทรกเตอร์ด้านหลังนะครับที่ตรวจสอบมาตรฐานจนเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับก็นำขึ้นรถแล้วก็ส่งต่อไปให้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับแล้วก็เราก็จะได้ใช้ได้ลองขับกันก็นี่แหละครับทุกคน
ผมเป็นคนที่ใช้รถคูโบต้ามาสิบกว่าปีครับ เมื่อได้มาเห็นการผลิตที่มาตรฐานสูงแบบนี้ ผมมั่นใจเลยครับว่าคูโบต้าคือคันที่ใช่ของผม คนเราสามารถซื้อแทรกเตอร์และรถเกี่ยวได้ไม่กี่ครั้งหรอกครับในชีวิต และเมื่อตัดสินใจที่จะซื้อคูโบต้าคือคำตอบที่ใช่เลยครับ ก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook สยามคูโบต้าและช่องทางอื่นๆของสยามคูโบต้าไว้ด้วยนะครับ ผมจะเก็บความประทับใจนี้ไว้ตลอดไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ